สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก อย่าเล่นกระบบ <laughs> ไม่เคยกลัวอะไรเท่านี้เลย ชีพหายแล้วกู วันนี้ตายแน่ งานนี้มีล้างผลาญได้กลิ่นรังสีอำมหิตมาแต่ไกล ไม่ว่าใครก็ช่วยไม่ได้แล้วงานนี้ <laughs> มันรับรู้ได้ถึงความโหดเหี้ยม งานนี้น่าจะไม่รอด เพราะโดนล็อกเป้าก่อนที่จะก้าวเดินเข้ามา <laughs> มานี่เลยเมือง มานี่ มอบตัวเดี๋ยวนี้ อย่าให้เสียเวลาขู่ใจให้มาซื้อนมลูก เสือกมาแทงสนุกระริกระรีเลยนะมึง <laughs> นายกสมาคมโดนซะเองไม่มีการประนีประนอมเลย <laughs> คลิปต่อไปครับ ลัทธิอะไรอีกแล้วเนี่ย <laughs> จงเชื่อมั่นในตัวข้า ข้าคือเจ้าพ่อโบ ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว บรรพบุรุษของพวกแกมาปรากฏอยู่ตรงนี้แล้ว กรุณาให้ความเคารพด้วยการสงบลงสักครู่ เฮ้ย ได้ยินเปล่าวะ กูบอกให้เงียบ กูบอกให้ฟังกูสักหน่อย ได้ยินไหม <laughs> แม่งพวกมึงไม่มีสัมมาคารวะ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ เล่นกายกรรมซะหน่อย เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเราเก่ง <laughs> นี่ไงใครผลักวะเนี่ย <laughs> อ้าวเฮ้ย ช่วยแมวด้วยเว้ย กูไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ ฮันแน่พวกมึงรู้เยอะจริงๆ อ้าวหมาก็มีหัวใจเว้ย <laughs> พอทำให้ดูบ่อยเลยจำได้ ก็ได้แต่มองแต่ทำไรไม่ได้ เฮ้ยเพื่อนเดินแกว่งแบบนี้ มีลูกมาแล้วแน่ๆเลย ว่าไหม <laughs> คลิปต่อไปครับ วันๆไม่มีข่าวดีเลย มีแต่เรื่องแย่ๆ มีแต่ข่าวร้าย น้ำมันว่าจะลงมันก็ไม่เคยลด <laughs> กลุ้มใจเว้ยค่าไฟก็ขึ้นเอาขึ้นเอา กูจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ แม่เอ้ยขัดจังหวะเซ็ง <laughs> กำลังฟินจะเรียกทำไม จะสอกคอแล้วเชียวตกใจหมด <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ นี่คือนักล่าสายตามองได้รอบทิศทาง มีเซ็นเซอร์รอบทิศ 360 องศา <laughs> เป็นนักล่าที่สายตามองกันไปคนละทาง เป็นจุดเด่นที่ทำให้เหยื่อสับสน ตาซ้ายยะลา ตาขวาเชียงราย <laughs> ตัวนี้เก่ง มองได้รอบคอบ มีระบบมองซ้ายมองขวาพร้อมกัน เขาเรียกมันว่าเพชฌฆาตนักล่า สายตาไม่สามัคคี <laughs> คลิปต่อไปครับ กูเอาจริงนะเว้ย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน <laughs> กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงช่วยกลัวหน่อยสิ กูเอียงจนจะหักแล้วเนี่ย โกรธจัดแล้ว เห็นยังงอจนขาหลังจะแซงขาหน้าแล้ว มานี่เลย เดี๋ยวจัดกระบวนท่าพิเศษให้ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ ทุกอย่างเข้าระบบและคำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว มันเป็นความสามารถเป็นพรสวรรค์ของแมว แค่นี้จิบจิบเอาละเชิญชม <laughs> เสียแมวเลยนุช <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ เชื่อเราดิ ไม่ลึกหรอก รับรองนุชไม่เปียกแน่นอน ตามมาตามมาเลย เดี๋ยวจะลุยให้ดู <laughs> เห็นยัง ไม่เปียกใช่ไหมล่ะ ผ่านประจำ คลิปต่อไปครับ ใจถึงพึ่งได้ ไม่เกี่ยงรุ่น ไม่เกี่ยงน้ำหนัก ไม่เกี่ยงสายพันธุ์ <laughs> อะไรของมึงเนี่ย สิงโตบอกมึงเก็บแรงไว้เดินเถอะจำหน้าไว้ก่อน ตอนนี้กูอิ่มอยู่ ต่อไปครับคลิปนี้ แค่นี้แหละทำมาคุย ไม่เห็นจะยากตรงไหน ก็งั้นงั้นโปรดอย่ากระพริบตา มาแล้ว <laughs> เราก็ทำได้ เป็นไงล่ะท่าสวยไม่นุด <laughs> มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ นิ่งไว้ นิ่งไว้ กูไม่ยอมรับหรอก <laughs> ต่อให้หลักฐานคามือก็ไม่ยอมรับเว้ย ความสงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> เห็นยังมันด่าจนเหนื่อย เดี๋ยวมันก็ไปเอง คลิปต่อไปครับ พี่ผ่านมาเยอะ แค่นี้จิบจิบ <laughs> ดูเลยนุชดู อันนี้เขาเรียกว่าเดินแบบเท่โยกย้ายส่ายสะโพกหวานเจี๊ยบ <laughs> ต่อไปครับ คลิปนี้ มึงนะมึง ลืมตัว <laughs> เมื่อก่อนซื้อลูกชิ้นให้กินบ่อย พอมีฐานะหน่อย เรียกไม่หันแล้ว เป็นถึงตำแหน่งผู้ตรวจการเซเว่นเลย เขาไม่ลดตัวลงมาพูดกับเราหรอก <laughs> ไรนุชเรารู้จักกันด้วยเหรอ <laughs> ไอ้เวงมีกินมีใช้ละสิ มาดูกันต่อครับ คลิปนี้ เฮ้ยพี่ต้นเว้ย เราไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอก จนกว่าจะได้ลอง <laughs> ใจเย็นๆน้อง บอกแล้วไง ไม่เชื่อเอง <laughs> คลิปต่อไปครับ รวมตัวตึงๆ <laughs> น่าจะตึงสุดในซอย สายบันเทิง มาเองทั้งหมด เชิญทัศนาตามอัธยาศัยครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า แป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ